สวัสดีครับพี่น้องทั้งหลาย ที่ติดตาม YouTube อยู่ในขณะนี้ครับ พ้อกันอีกแล้วเนาะกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่ครับเถียงแจ้วๆใน YouTube ซุมื้อซุมื้อ ก็ขอขอบคุณท่านทั้งหลายนะครับเด้อที่ติดตามใน YouTube อยู่ซุมื้อซุมื้อซุมื้อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่อ้วน คนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่ ที่เฮ็ดอาหารนำเสนออาหารแต่ละมื้อแต่ละเว็นไปนะครับ มื้อนี้ก็เช่นเก่าเช่นเดิมครับพี่น้องทั้งหลายก็พ้อกับอาหาร ที่พ่อใหญ่อ้วนสินำเสนอคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็ดี แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นหยังนะครับ ผมก็สิขอบ่เสียเวลาเลยกันก็สิแนะนำเลย มื้อนี้นะครับ ผมสิเฮ็ดลาบหมูครับ ลาบหมูแบบนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวสิเป็นแบบใดก็จังเบิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งซะก่อน ผมสิให้เบิ่งซะก่อน มีหยังแหน่ อันนี้ก็คือหมูเนื้อแดงนี่แหละครับ หมูเนื้อแดงนะครับ อันนี้ก็ หนังครับหนัง อันนี้ก็ไส้ครับ อันนี้ไส้ อันนี้เลือดนะครับเด้อนี่เลือด อันนี้ก็ผักแหละครับนี่มีมะนาว สะระแหน่ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็ลูกโดดครับ นี่ลูกโดด อันนี้ก็ชูรสหน่อยนึง นี่ก็พริกป่นครับ นี่พริกป่น อันนี้เกลือครับที่ขาดไม่ได้ก็คือเกลือแล้วก็นี่ครับ อันนี้คือข้าวขั่วครับ นี่แหละครับ เครื่องปรุงก็สิมีอยู่ซ้ำนี่นะครับ ที่นี่ขั้นตอนในการเฮ็ดเด้เฮ็ดจังไดนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง ก็ตามพ่อใหญ่อ้วนไปเด้อครับเด้อตามพ่อใหญ่อ้วนไปเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง อันดับแรกก็เอาหมูมาฝักซอยซะก่อนนี่ บางส่วนผมก็ซอยไว้แล้วล่ะ ก็เหลืออยู่หน่อยเดียว เดี๋ยวจะซอยให้เบิ่ง เนี่ยครับซอย ซอยเฮ็ดหยังจังซอย ก็คือมันสิได้สับง่ายแหละครับสับให้มันละเอียดละเอียด เนี่ยครับ สับบัดนี้ สับไปเรื่อยๆนี่นะครับ ก็เบิ่งเด้อครับเด้อพวกท่านทั้งหลายที่กำลังติดตาม YouTube อยู่ขณะนี้ บางคนอาจสิเคยเฮ็ดสูตรนี้บ่ หรือว่าจังไดนะครับคันบ่เคยเฮ็ดแบบพ่อใหญ่อ้วนนี่ก็ ลองเฮ็ดเบิ่งตามพ่อใหญ่อ้วนนี่ล่ะ สำหรับเครื่องปรุงหรือวิธีการก็จั่งซี้ล่ะครับง่ายๆเฮาก็ไปซื้อหมูมาซื้อ เลือดมาแล้วก็ซื้อหนังซื้อไส้ซื้อตับก็แล้วแต่ผู้มักนะครับลางคนก็มักใส่ตับใส่หยังก็แล้วแต่ เฮ็ดในสิ่งที่เฮามักนะครับ มันจั่งแซ่บ แต่ว่าวิธีการและขั้นตอนก็เบิ่งเอา นะครับบางคนอาจสิเคยเฮ็ดบางคนอาจสิบ่เคยเฮ็ด หรือเคยเฮ็ดอยู่บ่เฮ็ดแบบนี้ก็ ลองเบิ่งครับ ตามไปเรื่อยๆ สับก็บ่โดนหรอกครับจักหน่อยมันก็แหลก สำหรับไส้นะครับไส้ผมก็สิเอาไปต้มซะก่อนเดี๋ยวผมสิพักนี่ไว้ซะก่อนเดี๋ยวผมจะเอาไส้กับนี่ไปต้ม เนี่ยครับเอาไส้กับหนังนี่ไปต้มซะก่อนให้มันสุกนะครับ เนี่ยครับผมก็สิเอามาต้มครับ คือผมค้างน้ำไว้แล้วผมก็สิเอาไปต้มเดี๋ยวจังเบิ่งครับว่า ต้มจังใด ก็ต้มน้ำธรรมดา เนี่ยครับซับนี่ซะก่อน แป๊บเดียวก็แหลกแล้วครับเพราะมันเป็นหมูเนื้อแดง เพราะมันหมูติดมันมันก็ แป๊บเดียวมันก็แหลก เนี่ยครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวก็แหลก ตามไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เนี่ยครับแหลกแล้วครับ อันนี้คือแหลกแล้วนะครับ ที่นี่ขั้นตอนต่อไปเนี่ยครับ หลังจากที่มันแหลกแล้ว เฮ็ดหยัง ก็คือเอาเนื้อทั้งหมดนี่ มาปั้นครับมาปั้นซะก่อน ปั้นโดยการยังไงครับก็คือใส่เกลือหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเกลือใส่หน่อยนึงครับปึ๊บ แล้วก็บีบบักนาวใส่นะครับ บีบบักนาวใส่ เนี่ยคั่นครับบัดนี้ คั่นดีๆเราปั้นน้ำออกปั้นน้ำหยังออกก็คือน้ำเนี่ย เนื้อหมูนี่ถึงสิบ่ มีมันให้เห็นกระซังครับแต่ว่ามันสิฝังอยู่ในเนื้อนี่แหละครับเท่ากับ คั่นเอามันออก นะครับคั่นเอามันออก เนี่ยครับเป็นน้ำแล้ว มันสิเป็นน้ำมันมันสิมันแล้วมันสิคาว สิบ่เป็นตากินครับคันลาบคันสมมุติเฮาลาบดิบมันก็สิบ่เป็นตาแซ่บมันบ่แซ่บมันคาว แต่ว่าคันเฮาคั่นแล้วมันก็เป็นตากิน เนี่ยครับ พอแล้วล่ะครับ รู้สึกว่าสิพอแล้ว นี่ก็เตรียมหม้อมาไว้ วันนี้ก็ปั้นครับบัดนี้ ปั้นเอาน้ำมันออก โจกเลยครับ เห็นบ่ ออกให้หมดครับ น้ำคาว เขาเอิ้นน้ำมัน น้ำคาว น้ำมัน น้ำคาว เอาออกให้หมด นะครับ แล้วแล้วครับ แล้วล่ะ ก็เหลืออันนี้ ปั้นครับ ปั้นคือเก่านี่ล่ะ ปั้นออกดีๆ เฮ็ดตามไปเด้อครับเด้อ ตามพ่อใหญ่อ้วนไป เฮ็ดคือลาวเฮ็ดนี่ล่ะ แซ่บแน่นอน รับประกัน มีเท่าใดก็ได้เลียล่ะครับ ได้เลียถ้วยล่ะครับ ได้เลียถ้วย ได้เลียมือล่ะ สูตรนี้ ครับ หมดแล้วล่ะครับ น้ำนี่ น้ำนี่เก็บไว้ได้อครับ เป็นหยังจั่งเก็บไว้ คือว่าน้ำนี่เอาไว้ถ้า บางคนก็สิมักสุก เอาน้ำนี่แหละครับ ผสมแล้วก็คลุก คลุก คลุกเข้าไปในลาบ แล้วก็เอาไปอูไฟ เอาไปอุ่น เอาไปคั่วครับ ก็แล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้นน่ะเนาะ เนี่ยครับ บัดนี้เฮาใส่หยัง เฮาใส่เลือดเด้ครับ บัดนี้ เลือดก็แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อครับเด้อ ใส่หน่อยใส่หลายก็คิดเอา แล้วแต่ผู้ใดมัก สิใส่พอดีหรือใส่ลอยๆก็แล้วแต่ นี่ครับ เลือด บ่เป็นหยังดอกครับ มันสะอาดอยู่ มือสะอาดอยู่ครับ นี่ครับเริ่มงามแล้วครับ ผมนี่บ่ใส่หลายเด้ครับผมบ่มักใส่เลือดหลายผมมักใส่ ส่ำนี้แหละครับพอดี เนี่ยพอดี เนี่ยครับงามแล้ว เห็นบ่ครับ อึ๊บ บัดที่นี่นะครับบัดที่นี่ก็สิปรุงได้ครับบัดนี้ ก็มีอย่างแหน่ก็มีพริกนะครับเห็นบ่ครับ มีพริกก็บ่ต้องฟ้าวใส่หลายดอกใส่พอ นิดๆใส่เกลือครับ ขาดบ่ได้ดอกครับคือเกลือเนี่ยใส่เข้าไป ข้าวขั่วครับ ข้าวขั่ว อุ้ยหอมข้าวขั่ว ชูรสก็บ่ต้องใส่หลายดอกครับหน่อยเดียวครับเนี่ย บ่ต้องใส่หลาย ที่นี่คนซะก่อน คนซะก่อนครับ ผมสิบ่ค่อยใส่น้ำปลาเด้ครับ เพราะว่าน้ำปลาผมคิดว่ามันบ่แม่นสารปรุงรส น้ำปลาสำหรับเฮ็ดพวกน้ำพริก เฮ็ดพวกแจ่วเฮ็ดพวกอิหยังซี้ครับ แต่ว่าตัวปรุงอีหลีก็คือเกลือแหละครับดีที่สุดแล้ว แซ่บที่สุดแล้วครับ นี่แหละคือสูตรผมสิเป็นจั่งซี้ เนี่ยครับเป็นตากินแล้วเด้ครับเห็นบ่ ชิมเบิ่งก่อน เนี่ยแซ่บซ้ำ ครับ คันบ่แซ่บก็เอาใส่บักนาวจักหน่อยคันผู้มักเปรี้ยว ครับนี่ใส่บักนาวจักหน่อย ที่นี่ เหลือหยัง เหลือนี่ครับ ผักเด้บัดนี้ผักหอม เราก็ใส่ผมสิหั่นให้เบิ่ง ใบมะกรูดนะครับเนาะ ใส่ใบมะกรูด พอแล้วครับส่ำนี้ ใส่ปุ๊บ ต้นหอมผักชีครับก็สิบ่ได้ใส่หลายนะครับ ส่ำนี้ล่ะ ปึ๊บ สะระแหน่ใส่ที่หลังที่นี่ อันนี้ครับลูกโดดลูกโดดก็ใส่ไปจักหน่อย พอแซ่บๆเนี่ยครับ ที่นี่เหลือ เดี๋ยวได้ครับเด้อมันสิเหลืออันนี้ที่ผมต้มอยู่สุกแล้วล่ะ นี่ครับ ก็สิเอาไส้ที่ต้มอยู่เมื่อกี้นี่แหละครับ มาหั่นครับ หั่นบ่ต้องหั่นใหญ่ดอกครับ หั่นน้อยๆ เนี่ย หั่นครับ หั่นใส่เนาะ มันสิแซ่บเด้ครับ แนวหมู่นี้ ที่นี่ต้องใส่อันนี้มันนี่จักหน้อยครับ อันเป็นหนังแหละครับ หนังติดมัน บ่ต้องใส่หลายดอกครับ ใส่จักหน่อยก็พอ บางๆ เด้อครับเด้อ เป็นหยังคือใส่ตรงนี้ เพราะว่าคันผู้ใดมักสุกเนี่ย ยามไปขั่วแล้วมันสิแซ่บครับ มันสิแซ่บกว่าหนังเด้ครับ ใส่ลงไปเลย บึ้มนะครับ เนี่ยครับ หลังจากใส่ไปแล้วก็สิคนเข้า คนให้เข้ากันก็ใส่ได้แล้วครับ แล้วก็ใส่ผัก ครับ เดี๋ยวก็คนกันเข้าเรียบร้อย ใส่สะระแหน่นะครับ สุดท้ายคือใส่สะระแหน่เข้าไป ก็ตักใส่ถ้วยซั่นตั๊วบัดนี้ ไปกิน แซ่บครับ สูตรนี้แซ่บอีหลี เนี่ยครับ ใส่สะระแหน่บัดนี้ สะระแหน่เด็ดเอาเด้อครับ อย่าซอย ใบมันสิขาด มันสิบ่แซ่บครับ นี่ครับ แซ่บแล้วครับ สิคนก็คน บ่คนก็แล้วไป นี่แหละครับ อันนี้คือลาบหมูเด้อครับเด้อ ลาบหมูสูตรพ่อใหญ่อ้วน คนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่นี่แหละครับ เดี๋ยวผมสิตักใส่ถ้วยให้เบิ่งบัดนี้ โอ้ หอมเป็นตาแซ่บแท้ นี่ครับ นี่ครับ เป็นลาบหมูดิบเด้อครับ ตอนนี้เป็นลาบหมูดิบอยู่ ทีนี้ว่าถ้าผู้ใดมักสุกก็เอาไปขั่วนะครับ เอาไปขั่วแล้วก็มากินแซ่บครับ อันนี้คือสูตรของพ่อใหญ่อ้วน คนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทางยูทูบที่เปิดโอกาสให้พ่อใหญ่อ้วน คนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่นี่เฮ็ดกับข้าวให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้าน ที่เป็นแฟนคลับของพ่อใหญ่อ้วนนี่เบิ่งว่าเฮ็ดกับข้าวหยังแหน่มื้อนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่นั่งเบิ่งอยู่ทางบ้านนะครับ ขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่เบิ่งอยู่ต่างประเทศ หลายๆประเทศครับ ที่เบิ่งติดตามพ่อใหญ่อ้วนอยู่ขณะนี้ น้องบุญหนาที่อยู่ทางเกาหลีลาวก็เปิดเบิ่งอยู่ ขอขอบคุณหลายๆเด้อ ก็มื้อนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ มื้ออื่นพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ